สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับ มีหลายดูลัคนาเลยล่ะนะแต่อาจารย์ก็คัดมาแค่หกเหมือนเดิม
อืม
นะแล้วก็จะพูดแบบไม่เรียงนะไม่ใช่ว่าอันดับหนึ่งดีสุดนะอ่าแต่ก็อันนี้หกลัคนานะครับสัปดาห์นี้ถือว่าพอดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตมีการย้ายราศีในวันที่สิบแปดแล้วก็ดาวอังคารย้ายราศีในวันที่สิบแปดนะก็ได้หกสุดยอดคนดวงดีมานะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลัคนาที่หนึ่งชาวกรกฎ
ให้ก่อนเลยนะคะ
ให้กรกฎไปก่อนเลย ลัคนาที่สองนะครับ
ค่ะ
ลัคนาพิจิก ติดโผนะพิจิกติดโผนะ
อืม
ลัคนาที่สาม
ค่ะ
ลัคนากัน นี่อาจารย์ติดโผไปด้วยเลยนะ
ค่ะ
เออ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ลัคนาที่สี่นะครับ ลัคนาตุล ลัคนาที่ห้า ลัคนาสิงห์
ค่ะ
นี่ชาวสิงห์นะในสัปดาห์นี้ดาวประจำตัวจะเป็นเกษตราธิบดีด้วยหนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลยนะอ่ะและลัคนาสุดท้ายนะครับลัคนาที่หกลัคนาธนู
ดวงดีแน่นอนนะคะ
อ่าครบถ้วนนะ
อ่าท่านใดที่ไม่อยู่ในนี้นะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ
อ่าอย่าเพิ่งน้อยใจ
เพราะอันนี้เป็นแค่ ดาวในพื้นชะตา เอ้ยไม่ใช่
ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดเป็นดาวจรของทุกคน
ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดเป็นของดาวจร ฉะนั้นเนี่ย
นะ
เพื่อที่จะให้รู้ว่าของเราเนี่ยดีหรือไม่ดีจริงๆเราต้องมาดูดวงส่วนตัวอีกรอบหนึ่งก่อน
อืม เออ ใครที่อยากดวงดีมีโชคมีลาภนะครับเป็นคนดวงดีเกรด เอ เลยอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับที่จะพาทุกท่านเดินทางนะครับไปดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อถอดถอนสัญญากรรมนะครับในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะพาไปสวดมนต์อธิษฐานจิตบูชาดวงชะตานะครับสืบชะตาใหญ่แล้วก็นำยันโสรสที่หลายคนได้ร่วมทำกับอาจารย์แล้วเนี่ยไปอธิษฐานจิตในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยติดขัดเรื่องสัญญากรรมในอดีตชาตินะครับในครั้งนี้เราจะเป็นการสวดถอดถอนสัญญากรรมนะครับเพราะว่าเวลาที่ดวงชะตาเราติดขัดหรือหลายคนว่ารู้สึกติดขัดเรื่องความรักติดขัดเรื่องเศรษฐกิจติดขัดปัญหาสุขภาพเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีขึ้นเพราะในอดีตชาติเนี่ยเราเคยไปสัญญาไว้ไปมีสัญญากรรมไปสร้างกรรมเอาไว้แล้วโดยเฉพาะนะการอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในครั้งเนี้ยอาจารย์ก็เลยจะพาไปนะครับไปทำพิธีถอดถอนสัญญากรรมในอดีตชาตินะครับซึ่งเป็นการไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิเศษเลยเป็นดินแดนอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นะครับในสมัยโบราณเนี่ยเป็นดินแดนขนาดใหญ่นะครับสองฝั่งเลยนะครับครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศลาวประเทศไทยนะครับครั้งนี้ก็จะพากันไปในช่วงปลายเดือนสิงหานะใครสนใจต้องรีบติดต่อด่วนเลยนะครับโดยไฮไลท์สำคัญนะอาจารย์จะพาขึ้นถ้ำนาคาด้วยใครที่ยังไม่ได้ไปถ้ำนาคานะครับรีบจองด่วนติดต่อด่วนอาจารย์จะพาไปว่าจุดไหนตรงอธิษฐานยังไงจุดไหนทำอะไรอธิษฐานขอพรตรงไหนแล้วสำเร็จสมปรารถนาแล้วก็จะไปเกาะดอนโพกันแล้วก็จะไปเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุถึงเก้าแห่งเลยนะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยเจดีย์ศรีโคตบองนะครับไปที่ประเทศลาวกันอีกนะเนี่ยเราจะไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์พิเศษนะปีนี้นี่พิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าการจัดทริปอย่างนี้ก็แค่ปีละครั้งเท่านั้นเองและก็มีเมืองมรุกตนครนะครับเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่โบราณเลยซึ่งตรงนี้ก็จะมีพญานาคราชนะครับพญาสุวรรณนาคราชเนี่ยท่านก็ดูแลปกครองนะวันนี้ยิ่งพวกเราไปกันเนี่ยในช่วงเข้าพรรษานะครับพญานาคราชก็จะเข้าพรรษาด้วยนะเขาจะถือศีลกันวาจาจะศักดิ์สิทธิ์ให้พรพวกเรานี่นะสำเร็จสมปรารถนาตามต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีนะครับเจดีย์พระอรหันตธาตุอาจารย์จะพาไปอธิษฐานจิตที่เจดีย์พระอรหันตธาตุนะครับ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรและพระกัจจายนะนะครับซึ่งพระกัจจายนะเนี่ยนะครับก็เป็นผู้มากด้วยลาภนะฉะนั้นทริปนี้ใครไปอธิษฐานจิตทุกที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเป็นในช่วงเข้าพรรษาด้วยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับใครที่ ไปในช่วงเวลาที่อาจารย์พาไปเนี่ยนะครับ ปลายเดือนสิงหาเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชก็จะมีฤทธิ์มากนะประทานพรให้สำเร็จสมปรารถนาได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เราจะเดินทางกัน สี่ วัน สาม คืนนะช่วงปลายเดือนสิงหา ตอนนี้อาจารย์จะขอนับจำนวนนะ ใครสนใจติดต่อจองกันเข้ามาด่วนเลยนะครับ ที่ ไลน์ at opendown นะครับ หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ